สวัสดีค่ะทีมงานเกม9หยินนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับกิจกรรมจอมยุทธเร่ร่อนได้ม้าดีนะคะ แล้วก็ทูตสมบัติจัดกันไปยาวๆนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนะคะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าร่วมได้นะคะ นั่นก็คือทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ 17 Dragon เซิร์ฟเวอร์4ชวนวูแล้วก็เซิร์ฟเวอร์น้องใหม่ของเรานะคะเซิร์ฟเวอร์ที่ 5 คิรินนะคะ สำหรับเงื่อนไขของการร่วมกิจกรรมเดี๋ยวเรามาดูหมายเหตุกันนะคะ กิจกรรมที่ 1 จอมยุทธเร่ร่อนได้ม้าดีนะคะ หรือว่าเป็นม้าแฟชั่นถาวรเนี่ย ระยะเวลานะคะ อย่างที่บอกไปว่าเกือบเกือบ1เดือนเลยทีเดียวเชียวนะคะ ในช่วงกิจกรรมเนี่ยผู้เล่นนะคะ จะต้องทำแต้มกิจกรรมครบ 100 แต้ม หรือก็คือแต้มชีวาของเรานะคะ ซึ่งแต้มชีวาเนี่ยทีมงานก็เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมกันแบบรวดเร็วอีกทีนึงแล้วกันนะคะ แล้วก็2นะคะผ่าน dungeon จิตมารนะคะ หรือว่าผ่านร่วมลมจิตมารเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับชิ้นส่วนม้าสวรรค์ทรนง1ชิ้นนะคะ ไม่หลอมด้วยเป็นการสุ่ม drop นะคะ ว่าเราจะมีโอกาสได้รับหรือไม่ได้รับก็ได้นะคะสำหรับจิตมารเนาะ และที่นี้นะคะผู้เล่นเนี่ยก็สามารถนำชิ้นส่วนของม้าเนี่ยมากดเพื่อเปิดได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า นี่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือค่าชีวานะคะ ที่ ต้องเข้ามาในขยันฝึกฝน นี่ทำแต้มชีวาให้ครบ100นะคะ ก็จะได้รับชิ้นส่วนม้าสวรรค์ทรนงนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้ทีมงานลองเปิดไปแล้วแหละนี่ อย่างที่บอกเงื่อนไขกิจกรรมนะคะ จะต้องเป็น VIP ยุทธภพด้วยนะคะ ถึงจะเข้าร่วมได้ แล้วก็เราก็ทำการเปิดม้าให้ครบนะคะ จุดไอคอนใช้สำเร็จใช้ชิ้นส่วนม้าทรนง1ชิ้น ขอโทษด้วยท่านคลิกเร็วเกินไป ขออภัยด้วยนะคะ กระเป๋าหมดอายุ แต่ว่าทีมงานต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละหนึ่งตัวละครเนี่ยจะร่วมกิจกรรมได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นเนี่ยก็วันหนึ่งนะคะ ก็คือมาทำค่าชีวานะคะ ให้ครบ100เพื่อรับชิ้นส่วนม้ามาเปิดป้ายนะคะ แล้วก็ไปร่วมลงดันจิตมารนะคะ แต่ต้องขอบอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจิตมารเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นว่าการลงจิตมารเนี่ยจะมีหรือไม่มี จะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะคะ ชิ้นส่วนตรงนี้เนาะแต่ว่ามันก็เพิ่มโอกาสการได้ของเราถูกไหม โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม จอมยุทธเร่ร่อนได้ม้าดีนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่2นะคะตะแนว ทูตสมบัติเข้าสู่ดินแดนต้องห้ามอย่างกล้าหาญนะคะ ทูตสมบัติฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเนาะ ระยะเวลานะคะ 28 พฤศจิกายนถึง 25 ธันวาคมนะคะ ผู้เล่นเนี่ยเพียงเป็น VIP นะคะ แล้วก็ไปยังเฉินตู้เพื่อรับ quest ทูตสมบัติ เดี๋ยวเราไปในเกมกันพร้อมๆกันเลยดีไหม อันนี้ก็เป็นทูตสมบัติที่ว่านะคะ สมบัติปรากฏยุทธจักรวุ่นวาย ได้ยินว่าสมบัติลายมังกรปรากฏในยุทธจักรอีกครั้งหนึ่งนะคะ หากจอมยุทธน้อยสามารถช่วยข้าไปสำรวจพื้นที่ต้องห้าม ตราสัญลักษณ์นี้ข้าจะขอมอบให้แก่จอมยุทธน้อยนะคะ โอเค ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะคะว่าไอ้ quest อะค่ะมันจะเป็นการให้ลงพื้นที่ต้องห้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านสนธยาตามปราณของเรานะคะ ป้อมเมเขียวโรงเตี๊ยมมังกร ด่านเยี่ยนเหมินนะคะ ที่มีเขาเรียกว่าหลายๆระดับนะคะ ก็ผู้เล่นก็สามารถไปทำกันได้ พอทำเสร็จลงดันเสร็จนะคะ ก็ทำการมาส่ง quest นะคะ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยก็จะได้รับรางวัลจาก NPC เนาะ ชึบ เดี๋ยวเรามาดูของแลกรางวัลกันนะคะ นี่ร้านค้ากิจกรรมนะคะ ก็จะมีให้แลกหลายอย่างเลยนะคะ เห็นตรงตัวเขียวๆปะ เขาก็จะมีบอกนะคะว่าในถุงเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีการจำกัดการซื้อเอาไว้นะคะ นี่เอาหลักฐานสมบัติมาแลกนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เรียกได้ว่ากิจกรรมหนึ่ง จะบอกว่ากิจกรรมหนึ่งก็ได้มันมี2กิจกรรมในหนึ่ง <laughs> ในหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือผู้เล่นเนี่ยก็เป็นจอมยุทธเร่ร่อนเปิดหาป้ายม้า แล้วก็มารับกิจกรรมล่าสมบัตินะคะ แต่ว่าทูตสมบัติแต่ว่าต้องลงดันด้วยนะคะ ส่วน dungeon เนี่ยผู้เล่นก็สามารถหาตี้ลงภายในเกมได้เลยนะคะ พอเราลงเนี่ยทำ quest ส่ง quest เสร็จปุ๊บ ก็สะสมของที่ได้จาก quest นะคะมาแลกเป็น item อีกทีนึงเนาะ แต่ว่าทั้ง2กิจกรรมนะคะ มีเงื่อนไขเดียวกันคือผู้เล่นเนี่ยจะต้องเป็น VIP ยุทธภพนะคะ ถึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานก็มาในส่วนมารายงานนะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นในทั้ง3เซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ เพราะว่าม้าดีมีให้ชาวยุทธเร่ร่อนนะคะ <laughs> ชอบชื่อกิจกรรมอะ <laughs> โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ